สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่ 431 นะครับ 431 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ 200 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ มีมวลสารนะครับ ต่อไปหมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ มีลงรักนะครับ ปิดทองนะครับ หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อปั้นนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับ สภาพหิ้งนะครับ เหรียญหลวงพ่อทบนะครับ ปี18นะครับ สภาพหิ้งนะครับ ต่อไปหมายเลขหกนะครับ เป็นซุ้มกอเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งนะครับ หมายเลขหกนะครับ หน้าตาติดชัดนะครับองค์นี้ครับ ต่อมาหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ วัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังเป็นขวัญถุงนะโภคทรัพย์นะครับ ปี19นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด เนื้อว่านนะครับ ด้านล่างฝังตะกรุดนะครับ หมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมนะครับ ปิดตาเนื้อทองผสมหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ปี19นะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรปี19นะครับหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็นพระลือนะครับ เนื้อดินนะครับ เป็นพระลือเนื้อดินนะครับ สภาพยังสวยนะครับ ใบโพคมชัดนะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อฉุยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ14นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับ วัดดอนไร่นะครับสุพรรณบุรีนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ต่อโค้ดด้านหลังนะครับ ปี18นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดบางช้างเหนือนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ17นะครับเป็น สมเด็จจิตรลดานะครับ หมายเลข18เป็นพระวัดปากน้ำนะครับเนื้อผงนะครับ หลังยันนะครับลึกนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นแหนบหลวงพ่อช้างนะครับ หลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตจังหวัดปทุมธานีนะครับแหนบหลวงพ่อช้างนะครับสภาพเก่าหิ้งเลยนะครับหมายเลข19นะครับ20นะเป็นเตารีดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ นี่หลังเป็นอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวนะปัตตานีนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับเตารีดนะครับ หลังพระอาจารย์นองนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อหมุนนะครับ พ่อหมุนวัดเขาแดงพัทลุงนะครับ ใต้ฐานเป็นวงเดือนนะครับ22นะเป็นหลวงปู่แหวนเนื้อนวะนะครับ แต่งนะครับ รอยแต่งจีวรนะครับเก่าๆเลยนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ ปู่แหวนนะครับ23นะครับเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดขนอนเหนือนะครับ ขุดกิ่งนะครับ24นะครับเป็นหลวงพ่อเอียนะครับเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ25นะครับเป็น หลวงพ่อปานครับพิมพ์ขี่เม่นนะครับเนื้อดินนะครับ สภาพอย่างสวยนะครับ26นะครับเป็นปกโพนะครับ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะปี39นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ปกโพหลวงพ่อกวยปี39นะครับ ราคา200 บาททุกรายการเลยนะครับสนใจนะครับช่องทางการติดต่อครับ0849037676นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบเพียงนี้กันนะครับสวัสดีครับ